ฝันให้ไกล ไปให้ถึง ไลออนไทยรวมใจประชุมใหญ่ครั้งที่ 48 14-16 มีนาคมนี้ พบกันที่ชะอำหัวหิน ภาค 310D ขอเชิญสมาชิกไลออนทุกท่าน ร่วมการประชุมใหญ่ภาครวม 310 ครั้งที่ 48 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 มีนาคม 2557 ณ โรงแรมรีเจนต์ บีชรีสอร์ทแอนด์สปา ชะอำหัวหิน ด้วยบรรยากาศที่ผ่อนคลายและสิ่งอำนวยความสะดวกชั้นยอด จะทำให้คุณประทับใจไม่รู้ลืม นอกจากนี้ ภาค 310D ยังพร้อมให้การต้อนรับที่อบอุ่นด้วยเกลียวคลื่น ทะเลสวย ภูเขางาม หลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวทางศิลปวัฒนธรรม ตระการตาด้วย Light and Sound งานเลี้ยงต้อนรับในสไตล์ Hawaii Night
เจ็บใจคนรักโดนลังแก ข้าจะเผาเมืองแพให้มันวอดวาย
สวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ ที่คลายรักไปจากน้อง
พระมหากษัตริย์ประวัติศาสตร์ที่ครองราชย์นานเนา ในลา
ตัวดำไม่งามล้ำไม่ช่วยโซภา มีแฟนอย่าให้ผิดหวัง มีแฟนอย่าให้ผิดหวัง ไม่ต้องมานั่งกินนะ
จะยอมตายไม่ให้เกียรติดำรง All 'cause you won't listen. L ตัวแรกคือผู้นำ Leadership EX ชีวิตประสบการณ์ได้สร้างสรรค์ Opportunity คือโอกาสสร้างชีวา
เจ้ามันก็ว่าวมันฮ้องนกยูงทองมันก็ฮ้องไหววอน จากไป จากไปสวีวีวี
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
จะบุญเขามีคงจะได้
ร่วมขบวนพาเหรดเทิดพระเกียรติผ่านหน้าพระราชวังไกลกังวล ภาค 310D พร้อมแล้วที่จะต้อนรับทุกท่าน ด้วยหัวใจ 14-16 มีนาคม 2557 พบกันที่ชะอำหัวหินแน่นอน